พวกเขาจึงพากันบุกเข้าไปในบ้านทันที ส่วนรีเบคก้ากับเซซิลที่กำลังอยู่ในบ้าน จู่ๆมันก็ได้มีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนดังขึ้น ว่ามีคนกำลังบุกรุกเข้ามา ให้ทั้งสองคนรีบเข้าไปหลบในห้องนิรภัยด่วน ทันใดนั้นพวก Timekeeper ก็ถล่มประตูเข้ามาถึงทำให้ทั้งสองคนจึงยอมเชื่อแล้วว่ามีคนบุกรุกจริง ๆ แล้วรีบตามเจ้าอากอนอตหนีเข้าไปในช่องลับทันที ซึ่งพอลงไปถึงยังห้องนิรภัยใต้ดิน ก็เห็นว่าข้างในนั้นเต็มไปด้วยสิ่งของต่างๆที่มาริซาเตรียมให้ เพื่อเอาไว้ใช้ในยามที่เกิดเหตุฉุกเฉิน แล้วมีวิดีโอของมาริซาถูกเปิดขึ้นมาอัตโนมัติ เพื่ออธิบายเรื่องราวต่างๆให้ฟัง รวมถึงการที่เธอนั้นเป็นสายลับด้วย ในระหว่างนั้นจู่ๆเจ้าอากอนอตก็พูดได้ บอกว่าต่อจากนี้ไปมันจะทำหน้าที่ปกป้องทั้งสองคนเอง และพอเซซิลได้ดึงแขนของมันออกมาทำให้รู้ว่ามันเป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่หมาจริง ๆ แถมยังมีฟังก์ชันโหมดโจมตีให้ใช้เมื่อถึงยามคับขัน จากนั้นวิดีโอของมาริซาก็บอกให้ทั้งสองคนขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้เหาะได้ แล้วมันจะพาไปส่งยังสำนักงาน OSS ซึ่งปลอดภัยจากพวกศัตรู พอรีเบคก้ากับเซซิลขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้แล้ว มันก็พุ่งทะลุออกจากบ้าน แล้วพาทั้งสองคนหลบหนีจากพวก Timekeeper จนไปถึงยังสำนักงาน OSS ได้อย่างปลอดภัย เมื่อลงถึงพื้นพวกเขาก็ได้เจอกับคาเมนคอเทสที่ตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว คาเมนพารีเบคก้ากับเซซิลเข้าไปดูอุปกรณ์สายลับเก่าๆ ที่เธอกับน้องชายเคยใช้มันตอนเป็นสายลับเด็กของ OSS แต่ว่าตอนนี้แผนกมันได้ถูกสั่งยุบไปแล้ว อุปกรณ์ทั้งหมดจึงถูกทิ้งร้างไม่ได้ใช้งานอีก